สวัสดีครับ ผมกับพ่อน้องอายเนาะครับเนาะ <coughs> มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิถีชีวิตบ้านๆ ในเรื่องอาหารการกินเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีปลาเผา ปลาเผานี่คือปลานิลนะครับเนาะ แล้วก็เป็นเมี่ยง เป็นแหนม เขาเอิ้นว่าแหนมเนืองนะครับ เป็นอาหาร
ต้องกินตัวนี้
อาหารขึ้นชื่อของอุดร ทางอุดรนะครับเนาะ คือว่ามาอุดรต้องได้กินแหนมเนืองนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับเนาะ แล้วก็นี่ อันนี้คือเมียของผมนะครับเนาะ นี่คือภรรยาของผมคือ
แม่น้องอาย
แม่น้องอายเนาะครับเนาะ คือมีชื่อจริงว่าสำราญอะเนาะครับเนาะ อันนี้ก็คือเป็น <laughs> ป้านะครับ เป็นป้า เป็นป้า ป้าถอย ป้าถอยเนาะครับเนาะ
เป็นแม่นม
ตอนนี้ป้า แม่นมน้องจูน ป้าถอยกำลังตักปลาเลยครับ ตอนนี้กำลังเอาช้อนแคะหนังปลาออก กำลังตักเนื้อปลา
แซวปลาเล่นซื่อๆ นะครับ เมื่อกี้นี่เนาะ บัดนี้มา
เบิ่งพ่อใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ บัดนี้อันนี้คือพ่อตาของผมนะครับเนาะ เราก็กำลังเกี่ยวข้าวให้ลูกสาวเบิ่ง เป็นวิถีชีวิตบ้านๆ ที่คนรุ่นใหม่อาจจะบ่เคยเห็นเนาะครับเนาะ แล้วก็มา อันนี้คือคลองน้ำนะครับ ที่ขุดเป็นคลองใส่ไก่รอบนะครับ หน้าครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็น้องฝ้ายเก็บผักบุ้งอยู่นะครับเนาะ น้องฝ้ายนี่บอกเลยครับ สวยเลิศครับ เชิด แล้วก็กลมครับ หยอกครับ หยอกหยอก อันนี้ก็คือตะไคร้นะครับ ตะไคร้อันนี้คือพ่อใหญ่เขาปลูกเองนะครับเนาะ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับเนาะ
ค่ะ
ปลูกตะไคร้ ปลูกข่า คือว่าพ่อเฒ่านี่เป็น เอาง่ายๆว่าเกษตรย่อยๆ ก็ถือว่าเอิ้นบ่น่าเกลียดนะครับนะ เอิ้นว่าเกษตรบ่น่าเกลียด อันนี้ก็น้องฝ้ายกำลังหักเอาหัวตะไคร้นะครับเนาะ อันนี้คือ
ตะไคร้ที่
นิดนึงนะครับ ตะไคร้ที่เขาปลูกเองนี่ การที่เขาเก็บตะไคร้เนี่ยอย่าลกนะครับเนาะ มันต้องหัก แต่การลกนี่บ่ถูกต้อง บ่ถูกวิธี เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ตะไคร้นี่บ่แผ่นะครับเนาะ บ่ดก ครับผม
เมื่อกี้นี่เป็นแขกรับเชิญเด้อจ้า เป็นพี่เขย เป็นพ่อของน้องอายเอง เพิ่นอยากรู้ว่าพากย์คลิปเป็นจั่งใด ก็เลยอยากให้เพิ่นลองเบิ่งจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า แค่อยากพาไปเบิ่งวิถีชีวิตบ้านๆ เป็นอาหารการกิน เวลากลับมาบ้านเนาะจ้าเนาะ เวลากลับมาเยี่ยมบ้านอยู่อุดร บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละจ้า ก็เป็นท้องไฮ่ท้องนา เป็นยามตะเว็นตกดินนี่ โอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลยจ้านี่ หาเบิ่งบ่ได้ตามเมืองกรุงเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดหยังล่ะพุ้นน่ะ ต้นมะกอต้นน้อยๆ แต่ว่าลูกโตมากพุ้นน่ะ อุ้ย ต้นเล็กๆ เอง พุ้นน่ะ ต้นเล็กๆ เอง พุ้นน่ะ ใส่เบิ่ง พุ้นน่ะ อุ้ย อีมะกอคุณตาต้นเล็กๆ เองจนได้นั่งเด็ด คุณตาอายุ 72 แล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นแข็งแรง แข็งแรง เพิ่นเฮ็ดบ่ได้อยู่ได้เซา เพิ่นก็ให้ขุดหลุมให้ก็ขุดให้เพิ่น เพิ่นอยากได้หนองน้ำ เพิ่นอยากปลูกต้นบักมะละกอ หรือว่าต้นบักหุ่งนี่ล่ะจ้า คุณตานี่มือเขียวเด้อจ้า ถ้าคนฝรั่งเศสเขาสิเอิ้นว่ามือเขียว ประมาณว่าปลูกหยังก็สิขึ้น ก็สิใหญ่ ก็สิได้กินของเพิ่นไปหมด แต่ถ้าคนไทยก็สิเอิ้นว่ามือเย็นเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวเนาะ คุณตานี่ก็เป็นพ่อของหวานเองเด้อจ้าเด้อ แต่ที่เอิ้นคุณตาก็พาน้องจูเลอร์กับน้องตะวันเอิ้น ก็เลยเอิ้นคุณตามาตลอด หรือว่าเด็กน้อยสิเอิ้นปาปี้ ปาปี้จ้า มื้อนี้เพิ่นก็ภูมิใจนำเสนอหลายจ้า เพิ่นพาไปย่างชมสวนเพิ่น เพิ่นก็ปลูกข่า ปลูกตะไคร้ มีต้นกะเพรา มีถั่ว มีหยังกับพืชผักสวนครัวตามฤดูกาลของเพิ่นนั่นแหละจ้า หลายคนเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็อาจสิคิดฮอดบ้านเนาะจ้าเนาะ ก็เลยอยากเอามาให้เห็นนำกันเนาะ ข้าวของพ่อใหญ่ก็เหลืองอร่ามละจ้า ก็สุกได้เต็มที่แล้ว มื้ออื่นก็จะมีรถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยว สมัยตะกี้เขาเจ้าก็สิใช้มือเกี่ยวเอา แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็บ่ใช้แล้วจ้า ก็สิมีรถมาเกี่ยวข้าวให้ ส่วนบริเวณข้างในนี่ก็จะเป็นบ้านของคุณตาเนาะจ้าเนาะ เฮ็ดไว้ให้แกหลังน้อยๆ แกบ่มักหลังใหญ่ ข้างๆ กันก็จะเป็นคอกงัวคอกควายจ้า ข้างในลาวก็จะปลูกบักม่วง ปลูกบักขาม อีหยังของลาวไป บ่ให้ที่อยู่ว่างเลยจ้า นี่จ้า คอกงัวคอกควายของลาว ตะกี้ลาวมีงัวเป็น 10 กว่าโตเลยจ้า ลาวว่าลาวเลี้ยงบ่ไหว มันต้องได้ตัดหญ้าให้กิน ก็เลยบอกให้ลาวขายจ้า ตอนนี้ก็เหลือแต่ควายสามสี่โตหนึ่งจ้า นี่ควายมันไปกินหญ้าเองบ่ได้ ต้องตัดให้มันนี่ พุ้นน่ะ เบิ่งคนตัดหญ้าซอยคุณตา